สำหรับใครที่ชอบติดขนตานะคะ แต่ว่าแพ้กาวหรือติดยากนะคะ วันนี้มีขนตาแม่เหล็กมาแนะนำนะคะ ตัวนี้กล่องเขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ เปิดออกมาก็จะมีนี่ค่ะ กระจก แล้วก็ขนตาสองอันนะคะ ขนตาสองอันก็คือเขาปิดไว้แบบนี้ แล้วก็มีที่ติดให้ด้วยนะคะ เป็นคล้ายๆ เอ่อ อะไรอะ ที่ดัดขนตาเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นที่วางขนตาแม่เหล็กนะคะ เนี่ยในหนึ่งกล่องเนี่ยเขามี เอ่อ ขนตามาให้สองคู่นะคะ สองคู่ คู่หนึ่งก็จะแบบหนาธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงจะแบบยาวขึ้นมานิดนึงอะค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวลองติดให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราติดแบบธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติให้ดูก่อน ก็คือเวลาแกะออกมาค่ะ มันจะเป็นคู่แบบนี้เลย เห็นไหมคะ เนี่ยคือประกบบนล่างแบบนี้เลยหนึ่งชิ้น ก่อนเราที่เราจะติดแล้วก็แกะมันแยกออกจากกันก่อนนะคะ แบบนี้ แบบนี้ นี่ค่ะ จับแยกออกจากกัน เพราะว่ามัน มันเป็นแม่เหล็กนะคะ มันก็คือแบบมันดูดกันอะระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบนะคะ ถ้าขั้วเดียวกันก็จะผลักกัน แบบนี้ เห็นไหมคะ ออกมาแล้วสองชิ้นนะคะ แล้วก็วิธีติดติดยังไง นี่ค่ะ ตัวหนีบแบบนี้นะคะ มันจะมีด้านที่หนานี่กับด้านบาง เอาด้านหนาไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เอาขนตาวางเลย วางยังไง มันจะมีสองชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งเนี่ย มันจะมี เห็นไหมคะ อ่า โฟกัส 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 มีแม่เหล็กอยู่ด้านบนขนตานะคะ ถ้าแม่เหล็กอยู่ด้านบนขนตาแบบนี้ ให้วางไว้ชิ้นด้านล่างนะคะ นี่ วางไว้ชิ้นด้านล่างแบบนี้ นี่หันขนตา แบบนี้ค่ะ อืม นี้นะคะ วางไว้ชิ้นด้านล่าง อืม อ่า ชัดเจน เห็นไหมคะ แม่เหล็กอยู่ด้านบนขนตานะคะ วางไว้ชิ้นล่าง ส่วนแม่เหล็กอยู่ด้านล่างขนตาแบบนี้ให้เอาไว้ด้านบนแบบนี้
Okay.
เอาหันผิดนะคะ หันเข้าแบบนี้ หันโค้งตามนี้ค่ะ เนี่ย นี่นี่นี่ ลองเล่นแล้วสนุกติดง่ายค่ะ นี่เราจะได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ อันนี้แม่เหล็กอยู่บนขนตา ส่วนอันนี้แม่เหล็กอยู่ด้านล่างขนตา เวลาติดมันจะได้กรึบนะคะ ดูดกัน แต่ถ้าเราวางผิด เราวางเอาอันนี้นะคะ แม่เหล็กที่อยู่ด้านล่างขนตาเนี่ยมาวางข้างล่าง แล้วอันนี้สลับไปอยู่ข้างบนมันก็จะผลักกันนะคะ นี่เดี๋ยวลองติดให้ดู นี่แบบนี้เลย เวลาจะติดนะคะ ก็เอาวางไว้บน นี่ดันเข้าไปเลย แล้วก็ นิดนึง ดัน ดันตาขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ ปึ๊บ แบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แค่นี้ แล้วก็จัดมันนิดนึงค่ะ อืม แบบนี้ นี่คือขนตาธรรมชาตินะคะ หนาธรรมชาติ แบบนี้เลย ก็เหมาะสำหรับคนที่แพ้กาวติดขนตานะคะ แล้วก็ เนี่ยติดง่าย อืม แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวติดอีกข้างหนึ่งดีกว่า นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่ง ก็จับมันแกะออกจากกันนะคะ ไม่ต้องกลัวหลุดค่ะ มันเป็นแค่แม่เหล็กเนี่ย ฉีกออกจากกันแหละ แล้วก็วางเหมือนเดิมค่ะ นี่ ค่ะ เวลาใส่นิ้วก็คือด้านไหนอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ เอา เจ้าขนตาที่มีแม่เหล็กอยู่ด้านล่าง อ่ะ ด้านบนขนตานะคะ ไว้ด้านล่าง นี้ นี้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง แม่เหล็กอยู่ด้านล่างขนตาก็เอาไว้ชิ้นบน แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เราก็เช็คว่ามันวางตรงกันไหม นี่เหมือนเดิม เสร็จปุ๊บอีกข้างหนึ่งนะคะ เราใช้มือซ้ายแล้วกัน มือซ้าย อ่า แบบนี้นะ วางลงไปบนตานะคะ อ่า ดูมุม ให้เรียบร้อยก่อน เสร็จปุ๊บก็ดันขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ จับประกบเลยนะคะ แบบนี้ นี่ แค่นี้ ก็ติด นี่ แค่นี้ ง่ายมากเลย เห็นไหมคะ จับแต่งมันนิดนึง อืม นี่ เห็นไหม สวยเลยนะคะ ไม่งอกาวนะคะ ไม่ต้องงอกาว แล้วก็ใช้ได้หลายครั้งมาก ใช้ได้แบบ คือถ้าเราแบบดึงเบาๆก็ถอดเก็บ เนี่ยค่ะ ถอดเก็บไว้ในกล่องแบบนี้ได้เหมือนเดิม อืม น่าใช้สุดๆนะคะ แล้วก็ อันนี้คือมันหนาเพราะว่าปัดมัสคาร่าไปก่อนแล้วด้วย แต่จริงๆเวลาติดก็แค่ดัดขนตาแล้วก็ติดได้เลยนะคะ นี่ ขยับให้มันพอดีพอดีไม่ให้เคืองตาหรือว่า มี แล้วเวลาเอาออกนะคะ ก็ ดึงออกมาได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวดึงให้ดูดีกว่า นี่ เวลาเอาออกนะคะ ก็แค่จับแบบปลายๆอย่าไปดึงขนตาเรานะคะ นี่เดี๋ยวมันจะออกมาด้วยเห็นไหม นี่ ออกมาแล้ว แค่นี้ อืม ง่ายมากเลย นี่ค่ะ ลองไปหามาใช้กันดูนะคะ นี่ค่ะ ขนตาแม่เหล็ก
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ